ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูติ๊กนะคะ ราชประชานุเคราะห์ สิบเก้า ค่ะ ต้องออกตัวก่อนนะคะ ว่าเมื่อกี้เว็บลงไปข้างล่างไปรับสมัครเด็กมานะคะ ขึ้นมาจังหวะพอดีกับที่วิทยากรกำลังพูดถึงครอบครัวนะคะ ซึ้งค่ะ ไม่ทันได้นั่งกี่นาทีนะคะ ซึ้งน้ำตาแตกนะคะ จะบอกว่าเป็นลูกคนที่สิบในบรรดาพี่น้องสิบเอ็ดคนนะคะ ด้วยนิสัยก็คือพี่ๆจะตามใจตลอด นิสัยจะแวดแวดแวดนะคะ นิสัยนี้พามาสอนเด็กด้วยนะคะ แต่เด็กเขารู้นะคะว่าเรารักหรือไม่รัก แต่นิสัยแวดแวดถ้าสอนอยู่อาคารนี้ได้ยินเสียงกูติ๊กนะคะกูติ๊กเสียงดังมากนะคะ เอ่อพอพูดถึงครอบครัวนะคะ มันเป็นปัญหาของตัวเอง ว่าตัวเองมีปัญหาไม่มีแม่ มีแต่พ่อมีแต่พี่ ที่ไม่เข้าใจเราอะนะ ทีนี้พอโตขึ้น พอโตขึ้นอะนะคะพอเราผ่านผ่านประสบการณ์หลายๆอย่าง ความผิดหวัง ความเสียใจ ความสุข ความสมหวัง เราเริ่มรับแนวคิด พึ่งพึ่งพึ่งธรรมะเข้าจิตใจอะค่ะ ยอมรับเลยว่า ถ้ารู้ประวัติครูติ๊กนี่คือแบบ ผ่านอะไรมาก็เยอะนะคะ ทั้งดีไม่ดีผ่านมาเยอะ แต่เราจะใช้ เพิ่งเพิ่งใช้ได้ไม่กี่ปีนะคะเอาธรรมะ มาใช้กับตัวเองนะคะ มันก็เลยช่วยให้เราดีขึ้นนะคะ จากที่ใจร้อนใครที่รู้จักครูติ๊กเมื่อสิบปีที่แล้วก็จะรู้ว่าครูติ๊กร้อนมาก เด็กจะกลัวนะคะ ถ้าครูติ๊กเข้ามาในโรงเรียน เด็กเห็นตั้งแต่หน้าโรงเรียนเลยค่ะ ก็จะนั่งเข้าแถวเรียบร้อยเด็กที่หอนะคะ เรียบร้อยไม่มีค่ะ เด็กหอครูติ๊กไม่มีวิ่งแม้แต่คนเดียวค่ะ ขนาดเป็นเด็กปัญญานะคะ ไม่มีวิ่งค่ะ เรียบร้อยมาก ใครๆก็บอกว่าครูติ๊กสอนเด็กยังไงคะ เรียบร้อยอ๋อครูติ๊กเรียบร้อยค่ะ เคล็ดลับไม่บอกนะคะ แต่ว่าพอเราโตขึ้นเนี่ยค่ะ สอนตัวเองเอาธรรมะเข้ามาเยอะมากค่ะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงาน ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ถึงถึงจะยังเสียงดังอยู่ แต่ก็ดีขึ้นแล้ว เด็กเขาก็ โอเคนะคะเขาก็ เขาก็รับในสิ่งที่เราส่งหรือสื่อไปให้ กิจกรรมที่ได้รับในวันนี้นะคะ มันทำให้เรารู้จักตัวเองว่าเราควรจะเย็นลงอีก <laughs> เราควรที่จะเย็นลงอีก เรายังทำได้อีก เมื่อเราเย็นเด็กก็จะเย็นเหมือนเรานะคะ เมื่อเราเข้าใจเด็กเด็กก็จะเข้าใจเรา ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ กลุ่มถัดไปนะคะเชิญ